นายกฤษดาจีนะวิจารณะปลัดกระทรวงการคลัง เปิดเผยกรณีแอปพลิเคชันเป๋าตังมีปัญหาขัดข้องอีกครั้ง หลังจากเริ่มโอนเงินเราชนะงวดแรก ให้ผู้ผ่านสิทธิ์อีกกว่า สิบจุดสอง ล้านคน ว่าปัญหาที่เกิดขึ้น เนื่องจากมีผู้ใช้บริการทั้งกลุ่มที่ใช้สิทธิ์คนละครึ่ง และกลุ่มที่ใช้สิทธิ์เราชนะเข้ามาใช้พร้อมกันจำนวนมาก จึงทำให้ระบบหน่วงบ้าง แต่ไม่ถึงกับล่ม ซึ่งทางธนาคารกรุงไทยกำลังเร่งพัฒนาเพิ่มเติมอยู่สำหรับผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถเดินทางออกไปลงทะเบียนเราชนะได้ขณะนี้กระทรวงได้ประสานกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และกระทรวงมหาดไทยแล้ว โดยให้ญาติหรือผู้ดูแลในกลุ่มนี้แจ้งกับผู้ใหญ่บ้านหรือท้องถิ่นเข้ามา เพื่อจัดทีมเข้าไปรับลงทะเบียนให้ ซึ่งลักษณะจะเหมือนกับทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์ในโครงการเราไม่ทิ้งกันที่ผ่านมา ที่เข้าไปยืนยันสิทธิ์ให้ ซึ่งคาดว่ากลุ่มนี้จะมีประมาณ หนึ่งแสน รายเท่านั้น เพราะส่วนมากผู้ป่วยติดเตียงมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งจะได้รับสิทธิ์เราชนะโดยอัตโนมัตินอกจากนี้ในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ จะเปิดให้ประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ไปลงทะเบียนที่ธนาคารออมสิน และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกสได้เพิ่ม เพื่ออำนวยความสะดวก โดยขอให้ประชาชนไม่ต้องรีบมา เพราะสามารถลงทะเบียนได้ถึงวันที่ ห้า มีนาคม